ตัวตนที่แท้จริงของมนุษย์นั้นคือสิ่งที่ถูกซ่อนไว้ในส่วนลึกในจิตใจของผู้นั้น มีทางหนึ่งซึ่งคนเราคิดว่าถูก แต่ปลายทางคือความมรณา แม้ในขณะหัวเราะใจก็อาจเศร้าหมอง แต่ความยินดีอาจมีปลายทางเป็นความโศกสลด หากเราดำเนินชีวิตให้ปัญญาของพระเจ้าเข้ามาควบคุมเรา คือการทำตรงกันข้ามกับความต้องการที่ไม่ถูกต้องของตัวตนของเรา เราจะมีปัญญาได้ เราต้องรับปัญญาของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตก่อน